ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกใน มนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี
ตอนที่ 4 แก้คุณไสย วันต่อมาบ่าย 3หน้าตึกนิเทศศาสตร์ สิ่งที่แย่ที่สุดคือผมต้องวางแผนแก้เรื่องที่ตัวเองสร้างขึ้น มันผิดพลาดขึ้นมาได้ยังไงกันในเมื่อทุกครั้งที่ผมทำ มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คู่ของลูกค้ากลับมาติดพันผมแทนนี่มันบ้าไปแล้วผมที่เดินออกมาจากห้องเรียนคลาสสุดท้ายของวัน ก่อนจะตรงไปยังหน้าตึกเพื่อรอคนที่มารับในวันนี้เฮ้ยพี่พัดนั่นแหละ หน้าตึกคณะ ผมเดินออกมาพร้อมกับเพื่อนรักอย่างเพชรก่อนจะมองหาคนที่นัดกันเอาไว้ แล้วมึงรู้เหรอว่ารถเขาคันไหน เพชรถามขึ้นผมก็ส่ายหน้ายิกๆทันที แล้วมึงไม่ถามเขาล่ะ เพชรพูดขึ้นทว่าใครคนหนึ่งก็เดินเข้ามาจากด้านหลัง มือหนาวางลงบนไหล่ของผมก่อนที่ผมกับเพชรจะหันไปพร้อมกันร่างหนาในเสื้อช็อปวิศวะยืนนิ่งมองผมลงมาด้วยสายตานิ่งกริบ ทำไมตัวจริงกับในแชทต่างๆกันราวฟ้ากับเหวนะ สวัสดีครับพี่พัด เพชรยกมือไหว้คนตรงหน้าทันทีก่อนที่ผมจะค่อยๆยกมือเรียวขึ้นด้วยแต่ทว่าก็โดนอีกคนจับมันแล้วก็รั้งเอาไว้ สำหรับคุณน่ะไม่ต้องไหว้ผมหรอก เพชรที่ได้ยินเช่นนั้นก็เบิกตาโพลงด้วยความตกใจก่อนจะค่อยๆถอยหลังออกมา <laughs> กูกลับก่อนนะเว้ย โชคดีเว้ยมึง เพชรบอกแค่นั้นก็รีบเดินออกไปทันที ตอนนี้ก็คงจะเหลือแค่ผมกับร่างหนาตรงหน้าแล้วสินะ เราจะไปกันเลยไหม ภายในรถหรูดูแพง ผมนั่งเงียบกับคนข้างๆมาตลอดทางจนนั่นทำให้อีกฝ่ายต้องถามผมขึ้นทำไมคุณถึงไม่คุยกับผมเลยล่ะครับ คุณไม่อยากคุยเหรอ ไม่ใช่นะคือ ผมไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับพี่ดีอะ <laughs> อ๋อ ก็คุยในสิ่งที่อยากจะคุยสิครับ เดี๋ยวพอถึงคอนโดเราก็จะเป็นมากกว่าคนคุยกันแล้วนะครับทว่าแค่ผมได้ยินเช่นนั้นก็ต้องเบิกตาโพลงทันทีเฮ้ยพี่ ไม่เอาดิ อ้าว แต่คุณอยากเจอผมนี่ ผมก็คิดว่าเฮ้พี่ คือผมชื่อนนท์นะ พอฟังพี่เรียกผมว่าคุณคุณแล้วมันรู้สึก แปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะผมค้านขึ้นเช่นนั้นก็ทำให้อีกฝ่ายชะงักนิ่งไปทันที อ๋อ ได้ครับ ว่าแต่คุณอยากให้ผมเรียกคุณว่ายังไงดีล่ะ อ๋อ ปกติได้เลยพี่ แบบเหมือนที่พี่คุยกับเพื่อนๆอ่ะ ร่างหนาพยักหน้ารับนิ่งๆ ก่อนจะเอ่ยคำขึ้นเปลี่ยนสรรพนามจนผมต้องสะดุ้งเฮือก งั้นกูพูดแบบนี้แล้วกัน เพราะปกติกูก็คุยกับเพื่อนๆแบบนี้ มึงโอเคนะ โอเค โอเค โอเคก็ได้ เชี่ย แม่งพออยู่ใน feel แบบนี้ ดูโหดจังวะ บวกกับหน้านิ่งๆ เหมือนไม่ได้อยากจะคุยกันสักเท่าไหร่ เฮ้ย นี่มนต์เรามันเพี้ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ คอนโดหรู ประตูเปิดออกก่อนผมกับเจ้าของห้องจะเดินเข้ามาพร้อมกัน ทันทีที่ประตูปิดลง ความเงียบก็เข้ามาปกคลุมแทน ห้องที่มีแต่ความมืดกับไฟสลัวสลัว ผมเดินเข้ามาก็มองหาเตียงนอนของเจ้าของห้องในทันที ตามสบายนะ กูขอจัดการของแป๊บหนึ่ง เมื่อร่างหนาเดินออกไปแล้ว ผมก็ได้ช่องค้นหาตุ๊กตาคู่ที่อิงซ่อนไว้ในทันที ผมเดินด้อมๆมองๆสำรวจไปทั่วภายในห้องคอนโด อิงได้บอกผมว่าได้ซ่อนตุ๊กตาคู่ไว้ใต้เตียง อย่างนั้นมันก็คงจะอยู่ในห้องนอนสินะ ประตูห้องนอนเปิดออก ผมก็เดินเข้าไปก้มลงมองหาตุ๊กตาคู่ใต้เตียงในทันที มืดขนาดนี้จะไปมองเห็นได้ยังไง ผมล้วงหยิบมือถือในกระเป๋าขึ้นมาเปิดแฟลชส่องเข้าไปใต้เตียงในทันที เจอตัวจนได้ สุดท้ายผมก็เจอเป้าหมาย ผมรีบคว้าตุ๊กตาขึ้นมา ก่อนจะแก้มัดสายสิญจน์ที่มัดตามตัวตุ๊กตาเอาไว้ออกเพื่อถอนอาคม ขอจงถอนอาคมมนต์ดำทุกอย่างออกจากตุ๊กตาคู่เหล่านี้ ขอให้สิ่งไม่ดีหลุดพ้นออกไปจากผู้ที่โดนกระทำ เลือดสดขอให้ล้างมนต์ดำชั่วช้านี้ออกไปด้วยเถิด ผมกระซิบเบาๆ ก่อนจะมีลมพัดประทะใบหน้าพร้อมกับสายสิญจน์ที่หลุดออกจากตุ๊กตานั้น รวมทั้งเลือดที่มือของผมซึ่งผมได้เอาคัตเตอร์กรีดมันเอาเลือดล้างมลทิน พิธีสำเร็จผมก็รีบบี้ดินป่าช้าที่ปั้นเป็นรูปคนสองคนนั่นจนเป็นก้อนกลม กำลังจะหันหลังกลับออกไปแต่ทว่าก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่ออยู่ๆเจ้าของห้องก็ดันมายืนอยู่ข้างหลังผมซะงั้น
เฮ้ย เฮ้ย
สายตาคมกริบนั้นจ้องมองมาที่ผมราวกับว่าเป็นเสือที่พร้อมจะตะปบเหยื่อ โอเคพี่ตอนนี้พี่เป็นปกติแล้วเนาะ คืออาคมสลายแล้ว ผมผิดเองแหละ แต่ว่าผมคลายอาคมให้พี่แล้วนะ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะ ผมพูดจบก็หวังจะเบี่ยงตัวหนีออกมา อาคมอะไรเหรอ สลายแล้วคืออะไร แค่ผมได้ยินเช่นนั้นก็ต้องขมวดคิ้วยุ่งทันที อะไรกัน อาคมสลายไปแล้วนี่ทำไม ผมพึมพำขึ้นเบาๆทว่าร่างหนาก็เดินรุกเข้ามาหาผมเรื่อยๆจนผมจะต้องรีบถอยห่างมึงมีอะไรปิดบังกูอยู่หรือเปล่า ผมที่ตกใจและรีบถอยหนีจนไม่ทันระวัง ขาของผมชนเข้ากับขอบเตียงอย่างแรง เตียงนุ่มๆรองรับตัวผมเอาไว้ ผมที่ตกใจสุดขีดจนไม่ทันระวังตัวแค่ร่างกายผมสัมผัสกับเตียงนุ่มๆนั้นร่างหนาที่ยืนอยู่ข้างเตียงเมื่อครู่ก็โน้มตัวลงมาจับแขนของผมทั้งสองข้าง ยกขึ้นกลางและกดผมลงกับเตียงใบหน้าหล่อเหลานั้นและสายตาคมกริบ ที่โน้มลงมาหาผมในระยะประชิด พี่จะทำอะไรอ่ะ อย่าทำแบบนี้นะ มันผิดนะคือผมมีแฟนแล้วอ่ะร่างหนาเพียงแค่จ้องใบหน้าของผมก็เท่านั้น ก่อนจะก้มลงมาที่ซอกคอของผมและสูบลมหายใจเข้าปอดฟอดใหญ่ กลิ่นกายของเจ้า ช่างเป็นที่น่าพอใจดียิ่งนัก เสียงกระซิบเบาๆก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาจ้องตาผมนิ่ง นี่มนเราเป็นหนักขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ผมได้แต่จ้องตาคนตรงหน้านิ่ง แววตานิ่งกริบนั้นไม่ต่างจากงูที่พร้อมจะเขมือบเหยื่อเลย ไม่นานแขนทั้งสองข้างของผมก็ถูกอีกฝ่ายปล่อยออก ก่อนร่างหนาจะลุกขึ้นและเดินออกไปจากห้องไม่พูดจาอะไรต่อ ผมที่นอนหอบแหกๆอยู่บนเตียงก่อนจะพยุงตัวเองลุกขึ้นนั่งทว่า เมื่อรู้สึกถึงมือที่เป็นแผลอยู่เมื่อครู่นั้น กลับไม่มีแม้กระทั่งรอยแผลสดใหม่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ผมยกมือขึ้นมามองดูก่อนจะเห็นว่ามือของผมนั้นไม่ได้มีรอยแผลเลยแม้แต่สักนิด มันดูปกติเหมือนกับไม่ได้โดนทำร้ายมาก่อนหน้า แล้วแผลหายไปไหนแล้ววะ บ้านหลังเล็กผมเปิดประตูรั้วเข้ามาก่อนจะเห็นรถหรูขับออกไปด้วยความเร็ว หลังจากที่เขาจู่โจมผมที่คอนโดเขาก็ไม่พูดอะไรกับผมอีกเลย เขายอมขับมาส่งผมถึงที่บ้านแต่อาการคลั่งรักกลับหายไปซะแล้วกลับกลายเป็นคนที่นิ่งกริบเย็นชาจนน่าขนลุก คฤหาสน์หลังใหญ่ รถหรูขับเข้ามาจอดตรงลานกว้างก่อนจะเปิดประตูลงมาเพื่อตรงไปยังบ้านหลังใหญ่ของตัวเอง ทันทีที่ถึงหน้าประตูชายในชุดสีดำที่ยืนเฝ้าหน้าประตูก็โค้งลงทำความเคารพผู้เป็นใหญ่ในทันที นายท่าน
นายท่าน
นบกับวัดมาถึงหรือยัง นพพลอยู่บ้านของคุณนนท์ครับเฝ้าอารักขาตามที่นายท่านบอก ส่วนวัดนั้นตอนนี้ทำกับข้าวอยู่ให้กับนายท่านอยู่ในครัวครับ ถึงเวลาอาหารแล้ว เรียกนพลกลับมา เสร็จแล้วก็ค่อยไปทำงานต่อ ครับนายท่าน ส่วนพวกนาย ก็สลับกันไปหาอะไรลงท้องก่อน แถวนี้ยังพอมีพวกหนูหลงเหลืออยู่บ้าง ถ้าหาไม่ได้ ระแวกใกล้เคียงมีเล้าไก่ของชาวบ้าน แต่เอามาเท่าที่พอ อย่าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เสร็จแล้วก็วางเงินไว้ให้เขาบ้าง ขอบคุณครับนายท่าน
ภายในครัว ร่างหนาเดินเข้ามา ก่อนจะเห็นน้องชายตัวเองกำลังรังสรรค์เมนูมังสวิรัติสุดโปรดให้กับพี่ชายอย่างพัด
ไม่เห็นจะต้องลำบาก
ฮะนายท่าน ท่านกลับมาแล้ว วัดที่ได้ยินเช่นนั้น ก็วางอุปกรณ์ทำครัวลง ก่อนจะโค้งทำความเคารพพี่ชายตัวเองทันที
เมื่อกี้กูไปคอนโดมา เจอกับนนท์ละ
ฮะนายหญิง นายน้อยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังไม่รู้ตัวเอง มีพลังแต่ใช้ในทางที่ผิดอยู่
อย่างนั้นนายท่านจะทำยังไงต่อไปครับ
กูกำลังสั่งสอนอยู่ ตอนนี้เวลากูมีไม่มากละ เรื่องนี้คงจะต้องให้รีบจบโดยเร็วที่สุด ปล่อยไว้นานกว่านี้ คงจะมีผลกระทบร้ายแรง
พัดนิ่งคิดไปชั่วครู่ ก่อนจะถอนหายใจเฮือกเมื่อนึกถึงที่มาของตนเอง นายท่านกำลังคิดมากเรื่องนั้นอีกแล้วใช่หรือไม่ครับ
ช่างเถอะ อีกหน่อยกูก็จะพานนท์กลับไป ถึงเวลานั้นทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง
พูดจบร่างหนาก็เดินออกไปจากห้องครัวในทันที